เสียงนกร้องทักกูละอยู่ที่ไหนจะไหนคนใจจึงไม่มา
ชัย
โย
โยชัยโย
โย สวัสดีวันตรุษจีนแต่ว่าไม่ไงว่าเป็นคนจีนเป็นคนไทย
เป็นคนทางใด
คนละเอียด
คนละเอ็ดมื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังเช้าๆนี่
กี้เขากี้มาปิ้งปลาหมึกมาปิ้งปลาขี้โก๋นี่ปั้นเขากี้ปั้นเขากี้
ข้าวงามเนาะมื้อนี้เนาะ ข้าวใหม่
ทำไมบ่
แม่น
นี่โหเกียจังหน่อย มันจะอร่อย
อร่อยแปลว่าหยัง
แซ่บ
<laughs> บัดนี้เราสิตีไข่กันเนาะยายเนาะ
อืม
เอายายตี
จังได๋
จั่งใดก็เฮ็ดล่ะ โอ้ย ตี ตีแหลกๆเด้อมื้อนี้
ปลาใส่
พอแล้ว
จูฉันอยากฟ้อนลำ คงใครใครก็ไม่ลำมีน้ำซ้ำเขายังเมินหน้าหนีคนอย่างเราใครเราจะ
คนอย่างเราใครเราจะปานี <laughs> ไม่ใช่ลองจนหนูจำได้แล้ว
เอาอีกวะ
เอ้า
คิดถึงฉันจึงมานี่ บ้านพี่มันอยู่ไกล คิดถึงเธอเมื่อไรเธอจะไปหัวใจอาวรณ์ กลางคืนละมาเล่นฟ้อนลำเพลงระบำละไปตามทำนอง เสียงปีและเสียงกองเสียงปีและเสียงกองจะพานวลน้องละไปสู่วงลำละจะพานวลน้องละไปสู่วงลำตัว
ไม่ปลาหมึกไม่ไม่
เสียงนกร้องทักกูละอยู่ที่ไหนจ้ะ เหตุไฉนคนใจจึงไม่มา เชียงรายฉันยังจำได้หัวใจว่าอุ่นอินแต่งตัวแล้วออกเดินเขาลำเพลิดเพลินไปเสียกิ้งกิ้งตัวเขาลองเพลง มองดูแล้วเขาลำละแสนสวยฉันอยากลำด้วยมีคนสวยและใจจะลองมอง
ยายยาย แม่ยายบ่แม่นคนจีนแม่ยายอยากได้อั่งเปาบ่
จะได้เหรอเนาะ
อยากได้เป็นหยังเจ้าของบ่แม่นคนจีน
จะได้ไม่ใช่เหรอเนาะ ได้เงินได้ทอง
ตาดาม รับมอบตรุษจีน
อืม
เปิดเมืองกันนะเป็นอย่างน้ออยู่ทางใน
ท้องแล้วนี่
คนน่ะเอาอว้ยพรตรุษจีนเนี่ยนะอวยพร
โอ ลูกจะมาผ่านมันจะมาตอง มาไหนจะได้มี ที่หล่นเป็นคน ผู้หนึ่งเอา
สาธุชัย
ลำลำรวยรวย โย
โยชัยโย
โย
สุกไปนี่สุกไป
แล้ว
อ้ายฮ้อน
นอนหลับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินพันนอนฝันไก่ได้เงินล้าน
เอาเงินแสนไปใส่
ออกจากบ้านไก่ล้มคุ้มเงินคุ้มคำ มาเด้อกินข้าวกี้ ผู้ใดอยาก
มาใส่ล่ะ
มันกินอยู่นี่แล้วเนาะ
อยู่นี่อยู่ใส่อยู่นี่
อยู่เฮียนนี่ละ
<laughs> นี่เอาซีมือกันไหนเป็นไงฝีมือเจ้าของ เป็นไง
อร่อยสิ
น้องใครกินอยู่
แซ่บ
อืม มันก็ปลาหมึก ยำโซ่กับปลาหมึก ปลาขี้โก๋ แม่มาชิม จน <laughs>
เออนั่งกินตากแดดนะ
มามากินของเจ๊
โอ้มันก็หนาวตัว
อย่าลืมกดไข่กดแค่กดหยังก็ก็ลืมเนาะ
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กดหยังอีก
ตะไคร้
กดซับสไครต์บ้างจ้ะมึงบ้างกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
<laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ลืมเนาะชื่อก็บ่ได้ ชื่อก็บ่ได้